เฮ้ย
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พามาเบิ่งพ่อใหญ่หอบหญ้าให้งัว หลังจากที่เกี่ยวมาแล้ว บาดนี้ทางก็เละเละ ฝนตกทุกมื้อทุกมื้อหลาย เบิ่งแหน่ พุ้น ไป อย่าล่มเด้อล่ะตาเอ้ย <laughs> พุ้น งัวก็ล่ม โอ้ย จ้ะ เหี่ยแล้วครับ เอาไปไว้ เอาไปไว้รถให้ตาไป เอาไปไว้ เอาไว้ จ้า นั่นล่ะ เดี๋ยวตาก็มาเอาอีก ภารกิจประจำวันของพ่อใหญ่ ลาวก็สิ คันลาวบ่เกี่ยวอยู่ข้างคอกงัว ลาวก็สิไปเกี่ยวอยู่ทุ่งนาจ้า หวัดดีค่ะ หวัดดีค่ะพี่น้อง หวัดดีนะคะ ผู้ใดว่างก็เข้ามาพูดคุยกันได้เด้อค่ะ มาเบิ่งพ่อใหญ่หอบหญ้าให้งัวจ้า ถอยออก ถอยออก น้องไม้เดีย ถอยออก ถอยออก นี่ถอยออกมา ถอยออกมาตรงนี้ ถอยออกมาตรงนี้ค่ะ ถอยออกมาค่ะ ถอยออกมา ถอยออกมา กินจักมื้อนี่พ่อใหญ่ สองมื้อ ประหยัดกิน โอ้ ยังมีการว่าประหยัดกินอีกอยู่จ้าพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่ว่าประหยัดกินนะ จักหน่อยก็ได้กินเฟียงดอกเนาะ เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวออกแล้วก็สิมีหม่องล่ามอีกจักหน่อย สวัสดีค่ะ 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 ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจค่ะ คอกงัวนั่นเป็นหยังคือจั่งมีแต่ขี้ตมขี้โคลนเด้ มันรั่วอยู่บ่สังกะสี บัดคอกผู้อื่นเขาเจ้าคือจั่ง ขี้งัวเขาเจ้าคือจั่งแห้ง บัดของเฮาคือจั่งเป็นตมเป็นเลนปาน เอา บ่ได้ออกจากคอกก็สิเป็นหยังเนาะ ก็มุงสังกะสีให้อยู่
โอ้ย นี่แม่ หมดแล้วครับ
จ้า หวัดดีค่ะก่อนค่ะ หวัดดีค่ะ หวัดดีค่ะ น้องไมเดีย น้องไมเดียไม่ได้ไปโรงเรียนหลายวันแล้ว สามมื้อดีสี่มื้อไข้ ก็เลยบ่ให้ไปโรงเรียน พุ้นละ จักหน่อยก็ปิดเทอมดอก อุ้ย เสียงน้ำบ่ บ่เป็นตาเอาโต่งมาใส่บ่พ่อใหญ่ น้ำคือเป็นตามีปลาเนี่ย
มันฝนตกแล้วบ่
ฝนตกแล้ว
นี่อันนี้
ปล่อยครับ ปล่อย
ถอยออกเลยค่ะ น้องไมเดีย
มาใส่ครับ มา โอ้ย เก่งจังเลย
เดี๋ยวกระโดดนะ เดี๋ยวโดด เดี๋ยวโดด เดี๋ยวโดดก่อน
จักเว้าหยังล่ะ เว้าบ่รู้ภาษานำ ฟ้าคือแจ้งจ่างป่างแท้น้อ มื้อนี้น้อ บ่แม่นหมดแล้วบ่น้อฝน หญ้าสมปูสมปุย หญ้าหลายอันหลายอย่าง ปลูกหญ้ากินนารีสีม่วงแล้ว ปลูกแล้วหญ้าเกิดบ่ดี เกิดห่างๆ บาดนี้ บัดยามนั้นมีหญ้าอันอื่นแซม หลายอันหลายอย่าง แบกทุกมื้อทุกมื้อพ่อใหญ่ เบิ่งสิล้มเนี่ยล่ะ มื่นตุลุยตุลุยอยู่ ข้อยบ่เคยเข้าไปจักเทื่อเด้พี่น้อง ฝนตก ข้อยย้านข้อยล้มใส่ขี้ตม ผู้เฒ่าล้มมันแฮ่งอันตรายเนาะ ข้อยย้านข้อยมื่นขี้ตมล้ม ข้อยบ่ย่างเข้าไปจักเทื่อ ฝนตกช่วงนี้บ่ค่อยมาคอกงัว หญ้าอยู่ในห้วยบ่เป็นตาเกี่ยวบ่พ่อใหญ่ หรือเจ้าสิแพงไว้ให้ผู้อื่นมากินบ่ มาเกี่ยวบ่ ไปไสบาดนี่ เบิ่งเห็ดกันนะมีบ่ เห็ดปวกออกบ่แถวนั้น
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย รู้ได้ไงว่ามันไม่มีสาว
ไม่มี
ปะปะปะ ยายสิพาไปเบิ่งเห็ดหลินจือ ย่างย่าง เดินตรงเข้าไปเลย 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 เดินเดินเดิน นี่มาเบิ่งเห็ดพี่น้อง มาเบิ่งเห็ด เห็ดอันแนวคนกินบ่ได้ ย้ำออก ถอย ถอยออกค่ะ ถอยออก ถอยออก อย่าบังกล้องค่ะ อย่าบังกล้อง เนี่ย เนี่ย อยากได้ก็ อันผู้ลางคนเขาเจ้าก็ว่ามันกินได้อยู่เด้ แต่ว่าข่อยก็บ่อันนี้ดอกพี่น้อง นี่ คือกันกับเห็ดซิ่นนี่แหม มันคือกันกับเห็ดซิ่นแหม
ไม่เอาผมมาเลย
นั่น กูสิหักไปให้ผู้เฒ่าเบิ่งกันนะ มันเห็ดอีหยัง
มันเห็ดบ่ ไม่เอาลงมาแล้วเลย โอ้ย ดูพอเลย
เอา ถือเอาลูก เอา ถือเอา ถือเอา โอ้ อ่ะ ถือเอา ถือได้ป่ะนี่
ไม่อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
อ่ะ เอาไปผม ไป เอายกมาให้เอฟซีเบิ่งกันหนึ่งล่ะ เห็ดอีหยัง ยกมาให้เอฟซีเบิ่งกันหนึ่ง เห็ดอะไร เห็ดหลินจือแม่นบ่พี่น้อง แม่นเห็ดหลินจือบ่ เอาดอกใหญ่ๆ ยกดอกใหญ่ๆ ค่ะ ยกดอกใหญ่ๆ ขึ้นมาดูสิคะ ว้าว เห็ดหลินจือ บางคนก็ว่ากินได้ จักกินได้บ่ได้ เออ ถ้ากินได้ก็เอาไปสกัดซิก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าไปกินซุ่มสี่ซุ่มห้า ห่าแม่นเห็ดมีพิษ แต่ว่าข่อยก็เอามา เอา ยกขึ้นอีกกันน้องลา ยกขึ้นอีกกันนะ ยกขึ้นอีกค่ะ โชว์หน่อย โชว์หน่อย โชว์ใส่กล้องหน่อย โอ้ย เห็ดอะไรเนาะ กินได้ไหมเนาะ
ไม่เอาใส่เลย เอานี่ค่ะ
ไหน
เอานี่
ไปหักมา ไปหักมา ไป หักมา หักมา ไหนดูสิเอามาโชว์หน่อย ว้าย นะ พอแล้วบาทพอแล้วหมดแล้วหมดแล้ว อุ้ยดอกนี้แห้งไงลูก ดอกนี้แห้งไง อุ้ยดอกนี้แห้งงาม เบิ่ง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 ยายสิดึงอันนี้ออก โอ้ยอันนี้แห้งคักบาทอันนี้แห้งคัก อันนี้มันลิ้นจีหรือลิ้นกีเหรอนี่
บ่บาลีแล้ว
อันนี้มันไม่ใช่เด่นเนาะ แม่นบ่
แมน ชอบมาหาว่าจริงๆจ้ะ ตัว
ใช่เห็ดลิ้นจีลิ้นจือไหมเนี่ย
มันคือครับว่ามันเฮียนะได้ มันเฮียแล้ว มันเฮียเหรอ
อ่ะ ไปเอาไป
มันเฮีย
กองใส่น้ำกัน เจ็บมาซ้อไปจังสั้นแหละมันงาม เบิ่งกันนะพ่อใหญ่เบิ่งเห็ดกันนะมีบ่
นี่บัครับ ไม่มีครับ
เมื่อวานพ่อใหญ่ได้เห็ดปวกอยู่แถวนี่แหละพี่น้อง
เนี่ยช่วงนี้
ช่วงนี้เห็ดปวกออก
แม่มาดูแล้วครับ
มาดูแล้วครับ ไม่ต้องเข้าไปครับเดี๋ยวยุงกัด
อะไรนั่นน่ะ
เดี๋ยวยุงกัดออกมาค่ะ
อันนี้อันนี้
ไม่เอาค่ะไม่เอาอันนั้นมันไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ ถอยออกมาเลยค่ะถอยออกมาเลย ถอยออกมาเลย
ไม่กิน
เอาออกแม่จะกวาดแม่จะกวาดออก น้องไผ่ได้เนี่ยนี่น้องไผ่กลับกล้องแล้วจ้า มาพี่มาพี่ จะไปไกลออกมายุงสิกัดออกมาออกมายุงเยอะออกมา เอาไหมเนี่ยเอาไหมเนี่ยเอาไหมเอาไหม ไปเล่นตรงโน้นเลย
ไม่ได้เลย อะไรครับ
ถอยออกยายจะขวดใบไม้ออกถอยถอยถอยออกถอยไปไกลๆถอยไปไกล
ไปหายายเลยเร็ว
มาพี่ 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 ตาสิเอารถมานี่ ไปพี่
เนี่ย
ยัง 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 ตาจะถอยรถเข้ามานี่ ตาจะเอาหญ้าลง ถอยมานี่ ถอยมานี่ก่อน สวัสดีค่ะ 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 พากันมาแต่เกี่ยวหญ้าจ้า มาแต่เกี่ยวหญ้า บัดนี้พ่อใหญ่ลาวก็สิขนหญ้าลงเด้บัด
จะเห็นเนี่ย
อะไร โอ้ย เห็ด ไป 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 คานไปเอา โอ้ย เห็ด ทางนี้ก็แม่นฮ่มไผ่ ฮ่มไผ่ ฮ่มไผ่ เป็นตาเย็นดี เป็นตาเย็นดีพี่น้อง บรรยากาศดี
เดี๋ยวหญ้าไปไว้
วันนี้บรรยากาศดี ฝนไม่ตก แดดออก เอามาให้แหน่ เอามาให้แหน่ เอามาหมดเนี่ย เอามา เอาพี่ มา ถอยมา บาดตาเสียวหญ้าลง ถอยมา ถอยมาพี่ ถอยมาพี่ เก็บมา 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 มาหั่น ยับมา ตาสิเอาหญ้าลง ยับมา หมดแล้ว หมดแล้วค่ะ หมดแล้ว นี่ เอาตัวนี้มาด้วยนี่ หอบให้งัวแล้ว แล้วก็สิมาหอบเก็บไว้ได้หวาน เก็บไว้ให้กินมื้ออื่น อันซุมอยู่เทิงรถนี่เอาไว้ให้กินมื้ออื่น พ่อใหญ่ลาวว่าประหยัดกินว่าซั่น โอ้ มีการว่าประหยัดอีกเด้พี่น้อง เลี้ยงงัว บ่ได้ให้แบบตามใจงัวกินเด้ ให้แบบกินเป็นเวลา กินเป็นเวลาค่ะ เพราะว่าหญ้าบ่ค่อยมี บ่ค่อยหลาย ต้องกินเป็นเวลา บาดนี้ค่ำมา เขาคือจั่งค่ำมายามมื้อแลงเด้ บาดกลางคืนมาก็สิให้เฟียงเด้ บาดพี่น้อง หอบเฟียงให้
เนี่ย มาไปละคนแล้ว
อะไรคะ ยุงกัดค่ะ ยุงกัด ไปเกี่ยวมาแล้วก็มาหอบให้ หอบให้แล้วก็มาหอบลงไว้นี่ ก็สิกองไว้นี่ละนี่ นี่ กองไว้หม่องเพิ่นยืนอยู่นี่ละ นี่มายืนตรงนี้เร็ว ยายจะไล่ยุงให้ ยุงเยอะ เดือนหน้ากะสิได้เกี่ยวข้าว กะสิบ่อึดหญ้ากินดอก เอาไปล่ามนา พอสิมีหม่องกินหม่องล่ามอยู่ เดือนหน้า เดือนหน้าเดือนตุลาเนาะ บ่แม่นเดือนพฤศจิกา เดือนพฤศจิกา กลางเดือนพฤศจิกาจั่งสิได้เก็บเกี่ยว ลืม เดือนหน้าก็ออกพรรษา ข้าวมาน ข้าวตั้งท้อง เริ่มมาน เริ่มออกรวง บาดเดือนพฤศจิกายน กลางเดือนพฤศจิกายนพุ้น จั่งสิได้เก็บเกี่ยว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้กับไลฟ์นี้กับพาพี่น้องมาเบิ่งพ่อใหญ่ลาวหอบหญ้าให้งัว ถอยออกมาค่ะ ถอยออกมา ตอนนี้ก็อยู่ฮ่มไผ่ บรรยากาศเย็นค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง ยายแหวว Channel อากาศดีดี มื้อนี้ฝนบ่ตก ซุมื้อริน ริน ว่าแม่นรินหมดมื้อหมดเว็นล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้อากาศดี แดดออก ได้ซักผ้า ได้ตากผ้า สองสามมื้อผ่านมานี่ โอ้ย อยู่แต่เฮือน ไปไสก็บ่ได้ เขาเจ้าไปเก็บเห็ดปวกก็บ่ได้ไปนำเขาเจ้า ฝนริน ผู้เขาเจ้าบ่ย้านฝนเขาเจ้าก็ไป แต่ว่าข้อยบ่ได้ไป ฝนรินเนาะ ไผสิไปผ่าฝน กลับมาก็เป็นไข้เป็นหนาวอีก
นี่ มาแล้วครับ เนี่ย เนี่ย
จ้า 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 คอมเมนต์มาให้อ่านแหน่จ้า พี่น้อง คอมเมนต์มาให้อ่านแหน่ พิมพ์คอมเมนต์หน่อยค่ะ
โอ๊ย แม่พาดูแล้ว ที่ไหนดู แม่ดูแล้ว แม่หายอยู่นะ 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 แม่หายอยู่นะ
จ้า หญ้าหล่น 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 ถอยค่ะ ถอย เออ นี่ ถอยออกค่ะ ถอยออก ขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะ ขอบคุณพี่น้องทุกคน ขอบคุณทุกคนค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจ พี่มาย่าง พี่น้องหลามา จั่งบ่มียุงเด้อ มายืนอยู่ข้างพี่เด้อ เนาะ มานี่ค่ะ มานี่ ตรงนี้ค่ะ เออ อะไร สามหอบ สามหอบ สี่หอบ งัวห้าตัว กินสี่หอบ เฮ้ย ค่าย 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 กลับ กลับ กลับ
แม่อุ้มเนี่ย
อ้าย ก็ได้หลายเติบ หญ้าขี้ไก่ขางกับหญ้ากินนารีปนกัน พู้น เพิ่นได้กินแล้ว มิดซีรีอยู่ งัวในคอก
เดี๋ยวค่ะลูก กิน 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 กิน
จับดีๆ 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 มันสิตก นั่น แล้วแล้ว พ่อใหญ่แล้วแล้ว พ่อใหญ่หอบหญ้าให้งัวก็แล้ว เอามาไว้นี่ก็แล้ว
หอบหญ้าให้งัว
หอบหญ้าให้งัว หอบหญ้าให้วัว มาลงมา
เนี่ย คันนี้
เสร็จเรียบร้อย กลับบ้านได้แล้ว ไปเฮา ขึ้นรถเมือเฮา กล้องบ่ได้ตั้งจับเอา ขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้อง อาจจะลายตา ไม้ไผ่สามไร่สามลำนี่ เขาสิบ่เอาบ่ มิดแอนเซียนได้กินหญ้า อันหญ้าอยู่ข้างคอกนี่ก็บ่ทันได้เกี่ยว ประหยัด ยอมเอา ไปหาหญ้าอยู่ทุ่งนามาให้ก่อน ยังอยู่แก่เดียวมุมเดียว จักหน่อยก็สิได้หดน้ำได้บาดนี้ เปิดน้ำใส่ได้บาด ถ้าหมดฝนนี่ก็คือได้ปั่นน้ำหดเอาเด้ หญ้าจั่งสิงาม ตอนนี้หน้าฝนไคอยู่พี่น้อง ประหยัดแหน่จักหน่อย บ่ได้เสียค่าไฟ
เล็ดไม้เอาเก็บ แต่ทิ้งว่ะ แต่ทิ้งว่ะ
เศษติงมาเก็บไว้ แล้วล่ะบ่ ปิดประตูคอกงัว
ไม่เอา ไม่เอา
ไปหั่น ไป กลับบ้านได้แล้วค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกคนค่ะ มื้อหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไป ไป มา มา